สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราเห็นหน้า น้องเฟิร์นนะคะ แน่นอนค่ะ เราอยู่ในหมวดของเทคโนโลยีนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นจะมาพูดถึงวิธีการสร้างสไลด์ง่ายๆ เพียงแค่ใส่คำสั่งกับ Sky A Skywork เอ ไอ นะคะ ก็ใช้เวลานี้เลยนะคะ มอบเวลาให้กับน้องศิริรัตน์เข็มขาวนักเทคโนโลยีสารสนเทศของศูนย์เรียนรู้เลยค่ะ มอบเวลานี้ให้กับน้องเฟิร์นนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเฟิร์นนะคะ ในเรื่องของการสร้างสไลด์นะคะ ด้วยคำสั่ง เอ ไอ นะคะ ที่เราจะใช้ตัว เอ ไอ เนี่ยมาเป็นตัวช่วยงานของเราเนาะอ่าตัวนี้เลยนะคะ เขาชื่อว่า Skywork เอ ไอ เรา เป็นเฟิร์นอะไม่เคยไม่เคยเห็นตัวนี้แล้วก็ไปเจอมาค่ะ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมันเจ๋งอะมันมันมันสวยจังเลยมันทำได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเฟิร์นก็เลยลองศึกษาดูแล้วก็ลองเอามาแนะนำต่อนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้นะคะชื่อเรื่องขออีกรอบหนึ่งสร้างสไลด์ง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใส่คำสั่งกับ Skywork เอ ไอ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ในการสร้างเนาะเราก็เข้านะคะ เว็บไซต์ของเขาก่อนนะคะ ด้วยการเข้าไปที่ตรงนี้เลยค่ะ Skywork เอ ไอ พิมพ์ใน Google ได้เลยนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นโลโก้ซิปที่เป็นอ่าที่เฟิร์นชี้อยู่นะคะ ตัวนี้อ่าเมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าตาของเขาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวของเขาเนี่ยถามว่าทำอะไรได้บ้าง เฟิร์นก็ไม่ได้ลองหมดทุก แต่ก็ลองมาแล้วนะคะในการสร้างสไลด์นะคะเขาก็สามารถที่จะ อ่าทำเอกสาร document ได้นะคะสไลด์แล้วก็เป็นชีตได้นักพัฒนาพัฒนา เอ ไอ ได้นะคะพอดแคสต์แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอ่าทั่วไปนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสไลด์นั่นเองนะคะ ซึ่งเฟิร์นแคปมาให้ดูนะคะ หน้าตาของหน้าเว็บไซต์ของตัวนี้นะคะ จะเห็นว่า อะ เขาจะใช้เครดิตนะคะในการสร้าง นะคะ ไม่ได้แบบใช้ได้ตลอดนะคะอยากพิมพ์ก็พิมพ์ไปนะคะ ถ้าเรามีเครดิตแค่นี้เราก็ทำได้แค่นี้อ่าก็จะเป็นการจำกัดอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของเขานะคะ แต่ก็เฟิงตอนแรกเฟิงก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าไอ้ห้าร้อยเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ก็เลยลองนะคะ ลองเล่นดูค่ะ จน จนได้มาเห็นตัวเลขที่เขียนว่า ยี่สิบสอง เฟิร์นก็เลยลองหาค่ะว่าทำไมมันถึงเหลือ ยี่สิบสอง เฟิร์นใช้เครดิตจาก ห้าร้อย เนี่ยเหลือ ยี่สิบสอง นะคะ ก็เลย เห็นค่ะว่าในการสร้างสไลด์เนี่ย เราก็จะเสียเครดิตไปนะคะ เป็นจำนวนที่ที่พอเขา generate มาให้อะค่ะแล้วแต่จำนวนหน้านะคะ แล้วก็ ของเฟิร์นก็หมดไป สี่ร้อย กว่านะ แล้วก็เฟิร์นก็อยากรู้อีกว่าแล้วถ้าเราอยากได้เครดิตแต่ละวันเนี่ยมันต้องทำยังไงแล้วเครดิตเนี่ยเอาจากไหน ก็ลองหาข้อมูลค่ะได้มาว่าพบว่านะคะเฟิร์นลองทำไปเมื่อวานเหลือเหลือยี่สิบสองใช่ไหมคะแล้ววันนี้เฟิร์นลองเข้าไปใหม่ อ๋อเขายังเหลือห้าร้อย หนึ่งวันนะคะเขาให้ห้าร้อยเครดิตนั่นเองนะคะ นะคะอันนี้เนาะต่อวันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น prompt นะคะที่เฟิร์นลองลองสร้างนะคะเฟิร์นลองพิมพ์ไปค่ะว่าสร้างงานนำเสนอเกี่ยวกับการเดินทางไปเชียงใหม่ประเทศไทยนะคะประกอบด้วยสถานที่ที่ต้องไปกิจกรรมทางวัฒนธรรมอาหารที่ต้องทานมีอะไรบ้างนะคะลองให้เขาแบบเสนอมาให้เราดูนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในการสร้างสไลด์เนาะเฟิร์นพิมพ์คำสั่ง prompt นี้ไปนะคะในช่องนะคะช่อง อ่าที่เราเขาให้ใส่คำสั่งนะคะแล้วเขาก็จะ generate มาให้เรานะคะโดยเราสามารถที่จะอ่าดาวน์โหลดนะคะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้เป็นไฟล์ PowerPoint ก็ได้นะคะอันนี้เป็น ตัวอย่างเนาะที่เฟิร์นลองพิมพ์ไปแล้วก็เขา generate มาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ดีงามมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเขาก็จะบอกว่าบทนำกุหลาบแห่งเมืองเหนืออาเชียงใหม่เป็นอ่าหรือที่รู้จักกันในนามนะคะเขาก็จะอธิบายมาให้เราของแต่ละหน้าเลยอะค่ะ นี่นะคะสถานที่ที่ห้ามพลาดมีที่ไหนบ้างเขาก็บอกมานะคะดอยอินทนนท์ม่อนแจ่มแม่กำปองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาลองนะคะถามว่าถ้าเราอยากแก้ไขเนื้อหาที่เขา generate มาให้อะค่ะสามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้นะคะก่อนที่เราจะดาวน์โหลดเนี่ยเขามีการให้เราเนี่ยปรับแก้ไขฟอนต์ตัวอักษรอะไรแบบนี้ได้นะคะ แต่อันนี้เนี่ยเฟิร์นไม่ได้แก้ไขอะไรเฟิร์นลองดาวน์โหลดมาเลยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสถานที่อ่าที่ว่าไปวัดอะไรแบบนี้นะคะ กิจกรรมที่เราจะทำเนาะของถ้าเราต้องการนะคะว่าเออฉันอยากไปที่นี่ลองให้อ่า ทำมาให้ฉันดูหน่อยซิว่าฉันต้องไปที่ไหนได้บ้างนะคะอ่าคราวนี้เขาก็จะเป็น เทศกาลประเพณีนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อาหารกิจกรรมทางวัฒนธรรมนะคะ ก็จะบอกมาเลยนะคะ มีภาพอะไรประกอบเรียบร้อยไอคอนไอคอนนะคะ ดูดูแล้วสบายตาดีเนาะ จากที่แบบถ้าเราต้องมานั่งทำ PowerPoint เองนะคะ น่าจะไม่ได้อย่างนี้ <laughs> หรือว่าเราอาจจะลอง generate แล้วก็เอาเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแบบอย่างในการทำงานของเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ อาหารอ่า น้ำพริกหนุ่มก็มีน้ำพริกอ่องนะคะไส้อั่วอะไรน่ากินเนาะ <laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นแบบ หน้าสรุปและ การเดินทางไปเชียงใหม่นะคะไม่ให้การท่องเที่ยว แต่เป็นการเปิดประสบการณ์ที่หลากหลายและน่าจดจำอย่างแท้จริง อันนี้เขาก็จะทำให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ อ่าเราลองของจริงเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เฟิร์นเนี่ยลองทำไว้เมื่อวานนะคะ ขั้นตอนแรกที่เฟิร์นบอกไปนะคะ เราก็เข้าไปที่ไหนคะ Google ใช่ไหมคะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า skywork อ่า Skywork เอ ไอ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยค่ะทำการ ล็อกอินให้เรียบร้อย อันนี้เฟิร์นขอข้ามขั้นตอนนั้นเลยนะคะ ก็คือเราพิมพ์ไปปกติเลยนะคะ ไม่ยาก แล้วเราก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็จะเห็นว่า เออ ชื่อของเรามีตรงนี้และอ่ะเรียนรู้สร้างสุขไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครดิตใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น โปรเจกต์ที่เฟิร์นทำไว้เมื่อวานที่ในเรื่องของการเดินทางไปเชียงใหม่นะคะ จากที่เฟิร์นพิมพ์คำสั่งไปใช่ไหมอ่า อันนี้เขาก็จะประมวลผลนะคะ เฟิร์นพิมพ์ไปแค่นี้ อ่า ก็ไปปิก๊อปปี้ไปก่อนละกัน แล้วก็เขาก็จะ generate มาให้ค่ะ ข้อมูลวิเคราะห์ต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการสร้างคำสั่งเนาะ อ่าเราสามารถนำไปประยุกต์กับงานของเราได้นะคะ ก็อันนี้เราก็สามารถกดดาวน์โหลดนะคะ เพื่อเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราลองกันเลยแล้วกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าตาของเว็บไซต์ Skywork เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีตรงนี้เลยค่ะ ที่เฟิร์นชี้เมาส์อยู่ตรงนี้นะคะ พิมพ์คำสั่งไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่า คำว่าสไลด์ใช่ไหมคะ เรากดคำว่าสไลด์เรียบร้อย แล้วก็พิมพ์เลยค่ะว่าเราอยากได้ อะไรนะคะคำสั่งอยากให้เขาสร้างงานนำเสนอเกี่ยวกับอะไร เราก็ลองพิมพ์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าเฟิร์นคิดว่านะ ถ้าสมมติเรามีข้อข้อมูลอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่น เหมือนปกติเราจะใช้ Chat จี พี ที ในการทำงานหรือว่า Gemini นะคะ ตัว เอ ไอ เหล่านี้ค่ะ เมื่อเราบอกว่าเราอยากได้อ่าสไลด์ในเรื่องนี้หน้าที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี้ หน้าที่สองเกี่ยวกับนี้ หน้าที่สามเกี่ยวกับอะไรก็ว่าไป เราก็ลองเอาเนื้อหาค่ะ หรือว่า คำสั่งเนี่ยมาประกอบในนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นบอกเขาเลยว่าหน้าที่หนึ่งฉันต้องการให้คุณใส่ข้อมูลประมาณนี้หน้าที่สองแบบนี้ก็ได้นะคะ เลยนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเอาแบบสั้นๆง่ายๆก่อนแล้วกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเฟิร์นต้องการจะไป ไม่ไปเชียงใหม่ มาสุราษฎร์นะคะ สุราษฎร์ธานีบ้านเรานะคะ ลองนะคะ อ่าสร้างงานนำเสนอเกี่ยวกับการเดินทางไปสุราษฎร์ธานีประเทศไทยเนาะลองใส่ไปนะคะอ่ะถ้าเรามีความละเอียดของ prompt มากเท่าไหร่เนื้อหาของเราเนี่ยก็จะยิ่ง โอเคมากเท่านั้นนั่นเองนะคะอ่าประเทศไทยประกอบด้วยสถานที่ที่ต้องไปนะคะกิจกรรมทางวัฒนธรรมแล้วก็อาหารนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะปกติถ้าของเราเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เราอยากรู้ไหมคะว่าสองตัวนี้มันคืออะไร ลองนะคะถ้าเราไม่รู้ลองแปลภาษาดูนะคะเราก็จะเจอว่าอ่ะโหมดนี้นะคะเป็นโหมดเร็วซึ่ง มันจะขึ้นตัวนี้อยู่แล้ว เป็นโหมด Deep นะคะ เป็นโหมดลึกก็คือสองตัวเนี้ยมันมีความหมายว่าการประมวลของของเขาในการหาข้อมูลมาให้เราอะค่ะ ถ้าเราเลือกแบบโหมดเร็วเนี่ย ก็คือบอกว่าทำทำให้ฉันเร็วๆหน่อย เขาก็จะประมวลผลเนี่ยแบบเร็วมาให้เรา แล้วก็การวิเคราะห์ของเขาอาจจะไม่สมบูรณ์มากเท่ากับโหมดลึก ก็คือโหมดนี้นั่นเองนะคะ อ่าโหมดลึกเนี่ยมันก็คือโหมดที่ ไม่ต้องรีบช้าๆทำให้ฉันได้นะไม่ต้องรีบมากเราก็จะได้เนื้อหาที่มีคุณภาพมากขึ้นนั่นเอง อ่า deep mode นะคะกดเลือกตรงนี้เป็น deep mode ด้วยนะคะจากนั้นเนี่ยให้เรานะคะกดส่งไปเลยค่ะ ที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นด้านบนที่เฟิร์นชี้อยู่นะคะ แล้วก็เราก็รอสักครู่นะคะแล้วเขาก็ กำลังจะประมวลผล รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเมื่อวานก็ ประมาณห้านาทีค่ะไม่เกิน นะคะ อ่ะก่อน ไม่อยากรอเลยพี่แป๋วทำยังไงดีคะเป็นยังไงบ้างคะพี่แป๋วลองเรามาคุยกันดีกว่า <laughs> เฟิร์นว่ามันน่าจะช้า
พี่แป๋วอยาก พี่แป๋วอยากรู้ว่าอ่าถ้าเราไม่ได้เขียนเป็น prompt แบบเนี้ยแล้วเรามีไฟล์ใช่ป่ะ มีไฟล์ที่แบบเรามีเนื้อหาละ
อ่า
แล้วเราอยากให้เขา generate แบบเป็นเป็น
ค่ะ
PowerPoint ให้เราอ่ะโดยที่เราไม่ได้สั่งว่าหน้าแรกเป็นอย่างนี้หน้าหลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาทำได้เปล่าไม่รู้อะ
อ่า
สมมุติว่าเรามีบท
ไม่แน่ใจเดี๋ยว
มีความรู้อยู่ชุดหนึ่ง ซึ่งความรู้นั้นอาจจะสักหน้าหนึ่งหน้ากระดาษใช่ไหม
อืม
โดยที่แบบ
ค่ะ
มีหัวข้อนี้ จุดประสงค์นี้อ่ากระบวนการอย่างนี้ผลสรุปเป็นอย่างนี้สมมติเนี้ยแล้วเราก็
อ่า
attach ไฟล์ให้เขาอะเราอาจจะพิมพ์ใน Word ใช่ไหมแล้วเราก็บอกว่าเออช่วย เราเขียนพร้อมตรงนั้นว่าช่วยทำให้เป็น PowerPoint อยากอ่าสักสิบห้าหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ลองไหม เฟิร์นอยากลองไง
เขาจะทำได้เปล่าอะ คนมีอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้ลองเป็น PowerPoint ดีไหมคะ อืม
หมายหมายถึงว่าที่มีเนื้อหา Word
มีเนื้อหา Word
อ่ามีเนื้อหา
Word ใช่ไหม
Word เช่นอ่า มีเนื้อหา Word อันนึงอะแล้วพอมีเนื้อหา
เฟิร์นมี
Word เนี่ยเราต้องการเอา Word เนี้ยไปสร้างเป็น
Word อะฮะ
PowerPoint ถูกไหมเพราะว่านี่มันออกมาเป็น PowerPoint ถูกป่ะแต่เราไม่ได้เขียนคำสั่งอย่างเงี้ย
อะฮะ ค่ะ
อันเนี้ยมันเหมือนกับ
อืม
เอ ไอ ต้องประมวลให้เราหาความรู้ให้เราถูกไหมเพราะเราไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเราแค่บอกว่าคุณช่วยเส้นออกเส้นทางเนี้ย
ค่ะ
เอ ไอ ก็ต้องไปหาหมดเลยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีอะไรบ้างแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเนื้อหาแล้ว แต่ฉันขี้เกียจทำ PowerPoint เองคุณช่วยทำ PowerPoint ให้สวยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาเขาจะทำให้ได้ไหม
ค่ะ
สร้างงานนำเสนอให้ฉัน
ให้ฉัน
จาก
แต่เฟิร์นเฟิร์นแนบเป็นไฟล์
ไฟล์
Word นะ
เออ
จากไฟล์ที่แนบเนาะ
เออ อย่างนี้ได้ไหมอะ
ลองนะคะ อันนี้เฟิร์นจะทำเอาเฟิร์นมี
แล้ว
Word อยู่ตัวหนึ่งนี่แหละเออเรื่องของสร้างสไลด์ง่ายๆนี่แหละ
อ่า แล้วก็
แล้วก็เฟิร์นลองใส่คำสั่งไป
attach ตรงไหนอะบวกไหนอะแล้ว add ไฟล์ยังอะ เดี๋ยวเพิ่งส่งนะ
เนี่ยค่ะ add ตรงนี้แหละ
ไหนไฟล์อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เดี๋ยวเอาใหม่อะเอาใหม่นะ
อ๋อ
ก็คือเฟิร์น refresh และเรียบร้อยกดที่สไลด์ใช่ไหม
กดตรงไหนนะคะ กด
แล้วมันจะมีตัวแนบไฟล์ที่เฟิร์นชี้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนั่นแน่ไฟล์โอเค
อ่า ตัวนี้นะคะ
โอเค
แล้วก็อัปโหลดนะคะ คลิกแล้วก็กดอัปโหลด แล้วมันก็สามารถเลือกไฟล์ได้
โอเคอะกลับไปคำสั่งเมื่อกี้นี้
อืม
เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ
โอเค แล้วก็ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
อ๋อ อ่าเห็นไฟล์แล้วอ่า
พิมพ์คำสั่งไป ลองดูลองดู
โอเค
อยากรู้นะ
มันจะใช้กี่เครดิตไม่รู้อะแล้วเมื่อกี้ก็หมดไปกี่เครดิตแล้วอะ
อ๋อมัน เออใช่มันมันจะใช้เครดิตเนี่ยเราจะลืมใช่ไหมคะ <laughs> ไม่รู้ได้หรือเปล่าลองดู อันนี้กลับมาที่เดินทางมาสุราษฎร์ไปสุราษฎร์นะคะก็ก็กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่เนาะ
Sharing
ก็ถือว่าเป็นเป็นการแบบหาข้อมูลนะคะ
เพราะเนี่ยเขา
วิเคราะห์ข้อมูลเขาก็เอา อะไรนะคะ
เหมือนกับอันเนี้ยเขาต้องไปหาข้อมูล พอเขาเป็น เอ ไอเขาต้องใช้เวลาในการหาข้อมูล
อืมใช่
แล้วก็ต้องมาออกแบบ
ใช่แน่จากที่
แต่ว่าถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้วเขาก็ตัดขั้นตอนนั้นไป
ค่ะ
เขาแค่มาคิดแค่ว่าเอ๊ะเนื้อหาแบบเนี้ย
อืม
มันควรจะมีสักกี่สไลด์แล้วแต่ละสไลด์อะ มันควรจะสตาร์ทอะไรมันอาจจะ
ค่ะ
ใช้เวลาน้อยกว่าไหม แต่ไม่รู้ว่าคราวที่แล้วที่ไปเชียงใหม่ก็ใช้ไปสี่ร้อยเครดิตแล้วอะ
ใช่ใช่
สี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าด้วย
เหมือน สี่ร้อยกว่า
อันนี้มันจะเหลือ ไม่รู้ห้าร้อยเครดิตนี่ใช้ได้กี่หน้านะ
อ่า
เรา cancel ได้ไหมสมมติว่าเราไม่เอาอ่ะ cancel task นี่มันมีกด
cancel จุด stop เหรอ
นี่ไง นี่ไงมันมี cancel task task เนี่ย
พอดเนี่ย
เลิกงานนี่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  ตรง
อ๋อ cancel ตรงนี
ตรงข้ามกับ continue อ่ะ
้
อันนี้คือสไลด์อันไหนเนี่ยอันนี้ของงานไหนเนี่ย
เราจะหา อันนี้ของงานงานลองกลับมาที่งาน Word เมื่อกี้ <laughs> อยากรู้ว่าเขาจะ gen มาให้เราหรือยัง
งานหมด
อ่า สร้างโครงร่างสไลด์
กำลัง generate แต่ถ้าถ้าเราไปยกเลิกงานเชียง
แล้วเฟิร์น
สุราษฎร์ได้ไหม พี่กลัว พี่กลัวเครดิตไม่พอ
ไม่เป็นไรเราสามารถเปลี่ยน account ได้ค่ะ
อ๋อเนี่ยเพจสิบเอ็ดละ
<laughs> เปลี่ยน account เพื่อที่จะเอาเครดิต
เพจสิบสอง อันนี้สิบสองเพจ
อ่าอันนี้ ใช่
อันนี้สิบสองเพจแล้ว If no action is taken, the task will
ก็ตื่นเต้นจังเลยจะออก
automatic continue in
มาไหม
three seconds อ่าอันนี้เสร็จละ หนึ่งวินาที
เขากำลังจะ
ของเชียงใหม่กำลังเสร็จ to do เพื่อโครงสร้างการ
Skywalk แต่ว่าเฟิร์นว่าของ Word เมื่อกี้น่าจะไม่ไม่มากเนาะเพราะว่าเนื้อหาในใน Word มีแค่นิดเดียว
ไปดู part ของ Word ดิ
ก็อยากกลับไปของ Word นะคะเขากำลังบอก หน้าหนึ่งหน้าสองอยู่แน่เลยเนาะ
หกหน้า อันนี้หกหน้า conclusion
อืม
อันนี้ อันนี้กำลังสร้างสไลด์อยู่ ฝั่ง Word
ใช่ไหม ตอนนี้ฉันกำลังสร้างอ่าอันนี้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้ไม่ไม่ generate
กำลังกำลัง สร้างเป็นไฟล์ให้
generating
เนื้อหาใน Word มัน คือเรื่องราวของการสร้างสไลด์นี่แหละค่ะ เฟิร์นพิมพ์เนื้อหาไว้
ก็จะได้ดูว่าเออแบบมันทำได้หลายอย่างทั้งทั้งที่แบบ
นี่ไง ขวามือมันก็จะขึ้นมาแล้วหน้าแรก
แบบไม่มีอะไรเลยไม่มีความรู้เลย รู้แต่ว่าอยากให้ทำอะไรก็ใช้วิธีการเขียนพร้อม
อะไรนะคะ
แต่ถ้ามีมีต้นทุนอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มีงานอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็แนบงานนั้นไปแล้วก็ให้เขาดีไซน์สไลด์ให้
อืม
จะดูว่าออกมาอย่างไง่เนาะ
ใช เพราะว่าเนื้อหาไฟล์อ่ะ
พี่จะพี่สนใจแบบที่สองมากกว่า เพราะว่าการ
เนื้อหาไฟล์ ของเฟิร์นที่เฟิร์นทำไว้จะเป็นเรื่องของ เดี๋ยวลองเปิดนะคะ จะเป็นของเรื่องวันเนี้ยค่ะ
อ่าฮะเข้าใจ
เนี่ยค่ะ เนื้อหาอยู่แค่เนี้ย มีไม่เยอะ
อืม
อ่า เฟิร์นหาข้อมูลไว้
อืม
แล้วก็เฟิร์นเอาไฟล์เนี่ยค่ะไปแนบแล้วก็บอกว่าเออสร้างให้ฉันหน่อยนะคะ
อันดูซิออกมาอย่าง
ก็จะได้มาขวามือนะคะก็จะเป็นหนึ่งทับหกเห็นไหมคะแต่เขากำลัง
สร้างให้มันเป็นเออสร้างให้เป็นสไลด์ไอ้สร้างให้เป็น PowerPoint
generate อยู่เนาะ อะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรก หน้าที่สอง
อันนู้นไม่รู้เป็นหน้าไหน
แล้วก็อันนี้เป็นหน้าที่สาม
มันก็
เขาก็จะบอกมา
มันก็ไม่ได้
เนาะ
เขาเรียกอะไรนะมัน เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวต้องดูผลงานก่อน
ดาวน์โหลดเลยไหม <laughs> หรือว่ารอสักแป๊บ
เสร็จแล้วเหรอ ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วแหละ
ฝั่งฝั่งสไลด์ฝั่งที่สร้างให้สร้างอะเสร็จ อ๋ออันนู้นเสร็จแล้ว
เอาเอาอะไรก่อนดีคะสุราษฎร์หรือว่าเบิร์ดดี
มันเสร็จทั้งคู่เหรอมันเสร็จทั้งคู่ใช่ไหม ไอ้ที่เสร็จแล้วคือสุราษฎร์เสร็จแล้ว
อ่าค่ะ ใช่ใช่
อ่าอันนี้ใช่ไหม
ลองลองดาวน์โหลดเนาะ
อ่าลองดู
แต่ก็ตื่นเต้นล่ะ
มันดาวน์โหลดมันดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ได้อย่างเดียวใช่ไหมถ้าเราอยากได้ตัวแบบเป็น
อะ
PowerPoint เลยอะ เพื่อที่เรา พี่อยากดูก่อนที่จะดาวน์โหลดอะเหมือนเผื่อเราเปลี่ยนแปลงเหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันยังมีพิมพ์ผิดนะวัดวาอารามมันยังเป็นวัดแล้วก็ภาษาอะไรไม่รู้
ค่ะ อ่า เนี่ยค่ะมันก็จะมีคำว่า
ดูดูเนื้อหาดิ
edit เนี่ยค่ะ ก็สามารถกดคำว่า edit ได้เลยจะเห็นว่าดาวน์โหลดใช่ไหมคะแล้วก็คำว่า edit แก้ไข
อืมอืม
อืมแล้วก็กดคำว่าแก้ไขแล้วเขาก็สามารถกดตรงเนี้ยค่ะ เราเพิ่มเติมหรือว่า เรียนรู้อะเพิ่มเพิ่มคำว่าเรียนรู้ไปก็เช็คไปทีละหน้าเปลี่ยนฟอนต์ตัวเอียงตัวหนา ซ้ายขวาได้นะคะ
อ้าวอันนี้มัน มันเป็นของอันนั้นนี่มันเป็นของไฟล์ใช่ไหม
อันนี้เป็น Word นะ
เดี๋ยวลองดูซิลองดูมา
อันนี้เป็น Word
พี่ยังเห็นไม่ครบสไลด์เลย
เนี่ยค่ะหน้าที่สองอันนี้เป็นหน้าที่สองแล้วปัญหาและแนวคิด อ่า แล้วก็หน้าที่สาม
มันก็ มันก็ไม่ได้ทำให้สวยเนาะ อ๋ออาจจะมีนิดหน่อย
หน้าที่สี่
อ๋อนิดหน่อยโอเค แล้วก็
อ่า
มันไม่ตัดคำเราเลยใช่ไหมเนี่ย
อาจจะเพิ่มมาเนาะ
เพราะบางทีการนำเสนอด้วยสไลด์ด้วย PowerPoint อะเราไม่ได้อยากใส่ ตัวอักษรมากมายถูกป่ะ
เนื้อหาเยอะ
แล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าถ้าต่อไปแบบช่วยตัดคำเอาเฉพาะ keyword ได้ไหม อ่าคุณไม่ต้องเอาแบบ
อืม อาจจะ
everything จริงกับเบลที่ฉันเขียน
บอก ไป
ไม่งั้นมันก็จะเหมือน
อ่าฮะเราก็ต้องพิมพ์ไปในคำสั่งเนาะ
เอออาจจะต้องพิมพ์คำสั่งอะนะคะว่าฉันขอเฉพาะ keyword เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณนำเสนอด้วย PowerPoint อะ คุณก็ต้องแบบมีแต่ keyword อะ ไว้สำหรับอธิบายเอาอะไรอย่างเงี้ย บางงานมันก็ไม่น่าสนใจเพราะมันไม่ได้มีภาพอะไรเลยเท่าไหร่เนาะในตัวหนังสือพึบพับพึบพับแล้วพื้นก็เป็นสีขาวอะไรเงี้ย
อืม
เราเปลี่ยนพื้นอะไรได้ไหม จริงๆพื้นของเขาคือพื้นเขาคืออะไรอะพื้นเขาคือไอ้สีเขียวสีม่วงนี้เหรอแล้วตัวหนังสือไปอยู่กระจุกหนึ่งอยู่ตรงกลางนี้เหรอ
พื้นเหรอคะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแต่
นี่คือสไตล์ของเขาเนาะ
สไตล์อะเราลองกด save ดูนะคะเมื่อกี้แก้ไขไปแล้วนะคะเพิ่มเพิ่มคำว่าเรียนรู้ไป กด save ค่ะ จากนั้นเราจะเห็นลูกศรที่ชี้ลงคำว่าดาวน์โหลด
อืม
พอเรากดดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเลยค่ะว่า เอออยู่จะเอาแบบ Google Slide Slide หรือว่า PowerPoint พี ดี เอฟ นะคะ
อืม
ลองกด PowerPoint เนาะ
อืม ให้ไหม
ลองดู ไม่รู้นานหรือเปล่านะดาวน์โหลดต้องใช้เวลาอยู่
แล้วของอีกฝั่งหนึ่งอะ
<laughs> ลองกด
เที่ยวสุราษฎร์อะ
ไปที่สุราษฎร์
นี่ควรใช้คนละคนละ
อะสุราษฎร์
user เหรอ
user เดียวค่ะอันนี้
แล้วมันเครดิตไม่หมดไปหรอเดี๋ยวดูดิ
ไม่ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้เช็ค
อันนี้ของสุราษฎร์ใช่ไหม
อะอันนี้เราจะเห็นว่าถ้าสมมติว่า ใน
อ๋อเราเลือกมันเป็นบท
พอยต์ของเราใน
เอ้ย
ออฟฟิศของเราไม่มีฟอนต์นี้มันก็จะเปลี่ยนเนาะมันก็จะทำเป็นฟอนต์แบบนี้ให้นะคะ
ทำจอใหญ่อะอยากดู อืม
อืม
ตัวเล็กเท่ามดแดงอะ
อัน อยู่ใน PowerPoint นะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นดาวน์โหลดเป็น พี ดี เอฟ ก็จะมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ
โอเค
โอเค อันนี้เป็นดาวน์โหลดของไปสุราษฎร์นะคะ
ไป
เป็น พี ดี เอฟ แล้วกันนะคะ เผื่อเร็วขึ้น ก็ใช้เวลาเนาะ ยืมแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม
อืม
เนี่ย
ได้นะคะ
อ๋อนี่ไงเขาจะบอกว่าไอตัว Skywork ที่เราสร้างเนี่ยเราไปร้อย ร้อยแปดนะคะ
เบิร์ด ร้อยแปดบวกสองร้อย สอง
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
เกือบ
<laughs> ชึบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อีกร้อยยี่ เสร็จยังอะ
ราย อ่า การเดินทางไปสู่ ลองก่อน
ที่ต้องไปวัฒนธรรม ลงลงมาดิ
อังกฤษ ด้วยก็ได้ ประเทศไทย อืม แต่ว่าเหมือนครั้งคำสั่งแรกที่เฟิร์นใส่ไปอ่ะในเรื่องของเชียงใหม่เฟิร์นก็ใส่ประมาณนี้นะเฟิร์นก็ใส่ไปคำสั่งเดียวกันแค่เปลี่ยนจังหวัดนะคะ หรือว่าเราอยาก
เนาะ
พิมพ์บอกเขาไปเลยค่ะว่าสร้างงานนำเสนอเกี่ยวกับอันนี้เป็นภาษาไทยอะไรแบบเนี้ยค่ะอาจจะได้ตามที่เราต้องการมากกว่า
อืม
อืม
คือเมื่อไหร่ที่เรายิ่งแบบ specific เราก็จะได้ในสิ่งที่เราต้องการ เนาะ
ใช่ประมาณนี้ค่ะ
โอเคนะคะก็ลองไปเล่นดูเนาะเป็นเครื่องมือใหม่ๆที่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ของเราเป็นแบบไหน การใช้เครื่องมือก็คือต้องเอาไปเครื่องมือตอบโจทย์ที่เรากำลังเป็น
อืม
pain point ของเราอยู่ ถ้าสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วคุณ happy กับมันไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเวลาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคุณก็สามารถใช้วิธีเดิมได้แต่วันนี้เราได้มาเรียนรู้วิธีการใหม่เนาะที่หนึ่ง เขาสามารถ generate PowerPoint ให้คุณได้เลยนะคะเพียงแต่ว่า คุณก็ต้องลองทดลองดูวันนี้น้องเฟิร์นก็มาพาเราทดลองสองอย่างอย่างแรกคือคุณไม่มีอะไรเลยที่เป็นความรู้คุณแค่มีเป้าหมายว่าฉันอยากได้ PowerPoint ที่อธิบายแบบนี้อ่าคุณเป็นเอ
อืม
ไอ คุณก็ไปหาข้อมูลมา ก็มา generate ไปแล้วพอเราได้มาคุณจะตัดตัดออกเพิ่มเติมอะไรก็ค่อยๆไปทำอันนั้นก็ได้ส่วนหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือคุณมีเนื้อหาของคุณอยู่แล้ว แต่คุณไม่มีเวลามาสร้าง PowerPoint แล้วคุณไม่ได้แคร์เรื่องของความสวยงามไม่ได้แคร์เรื่องของจะต้องตัดเนื้อหาอะไร คุณบอกสร้างออกมาเลยตามที่ฉันมีข้อมูลแบบนี้ น้องเฟิร์นก็ทดลองให้ดูแล้วก็ใช้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่า หลังจากนี้คุณต้องไปลองทดลองเองเนาะว่าหนึ่งคุณสามารถสั่งคำสั่งให้ เอ ไอ ช่วยตัดคำที่ไม่จำเป็นออกไปได้ไหม ถ้ามันไม่ได้ต่อไปเวลาคุณจะให้เขาสร้างคุณต้องตัดคำก่อน เพราะ PowerPoint ที่ดีอ่ะมันควรจะเป็น PowerPoint ที่ไม่ได้มีแบบแต่ตัวหนังสือพึบพับ อ่าคุณอาจจะบอกได้เลยว่าฉันต้องการ อันนี้หนึ่งสไลด์ข้อมูลอย่างนี้อันนี้สองสไลด์ข้อมูลอย่างนี้ ซึ่งวิธีการกว่าคุณจะสั่งป่านนั้นคุณทำเองมันเสร็จไปแล้วหรือเปล่า อ่าถูกไหม ถ้าสมมติว่าเราแบบมีความต้องการเยอะแล้วเรามีความถนัดทางด้านคอมพิวเตอร์บางทีคุณทำเองก็ได้ มันอาจจะเร็วกว่าไม่นั่งเขียนคำสั่ง อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็เพียงแต่ว่าเรามานำเสนอเครื่องมือเนาะที่มันจำเป็นจะต้องมีเครดิต
เครื่องมือ
เมื่อกี้เนี้ยมันเกินเนาะมันเกินสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบห้ากับร้อยเท่าไหร่นะ ไม่เกินใช่ไหม เกินร้อยห้าร้อยไหม
ไม่เกิน
อันนั้นไม่เกิน
ไม่เกินค่ะไม่เกิน
แล้วก็อยากรู้ว่าถ้ามันเกินห้าร้อยมันจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เนาะกรณีที่คุณอยากให้เขาทำเยอะมากทำเยอะเกินไปแล้วมันเกินเนี่ยมันจะ
อืม
generate ให้ไหมมันจะแจ้งเราตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่าวิฉันทำให้คุณไม่ได้หรอกคุณต้องไปเสียตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเวลาที่คุณต้องไปเรียนรู้ด้วยกันเองด้วยตัวเองนะได้ผลอย่างไรก็มาเขียนโน้ตในข้างล่างของ
ใช่ใช่
YouTube เราก็ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องเฟิร์นเนาะที่ไปหาวิธีการดีๆ มาแบ่งปันนะคะ วิธีการสร้างสไลด์ง่ายๆ เพียงแค่ใส่คำสั่งกับ Skywork AI นะคะ ไปทดลองใช้กันดูแล้ว ถ้าใครสนใจเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็เข้ามาเข้าไปดูได้นะคะใน YouTube ช่อง Saranrom Learning Channel ค่ะ เรามีหมวดเกี่ยวกับเทคโนโลยี ซึ่งมีความรู้มากมายนะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูในหมวดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนะสุขภาพกาย สุขภาพจิต หรืออยากจะมาเรียนภาษาอังกฤษ ภาษามาลายู ภาษาจีน อะไรก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้เช่นกันนะคะ หรืออยากจะมาเรียนกันสดๆเลย มาถามกันในชั่วโมงเลยนะคะ ก็เข้ามาที่ Zoom ลิงก์นี้แหละค่ะนะคะ ในเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทุกวันราชการวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน Zoom ครั้งหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ